ต่อมาในส่วนของระบบลูกหนี้นั้น ก็สามารถเริ่มต้นได้ที่หน้าจอบันทึกใบวางบิล จากรายการเอกสารลูกหนี้ค้างชำระต่างๆ และสามารถจัดทำเป็น Forecast กระแสเงินสดได้ ใบวางบิลสามารถนำมาสร้างใบวางบิลอัตโนมัติ เพียงแต่ใส่เงื่อนไขที่ต้องการ แล้วกดปุ่มประมวลผล โปรแกรมก็จะสร้างใบวางบิลให้อัตโนมัติ เมื่อได้ทำการวางบิลให้กับลูกหนี้เสร็จแล้ว ก็สามารถกลับมาปรับปรุงวันที่นัดชำระต่อไปได้ หรือจะเริ่มต้นที่การบันทึกใบเสร็จรับเงินเลยก็ได้ แต่ถ้าได้ทำใบวางบิลไว้แล้ว ก็สามารถดึงใบวางบิลมาออกใบเสร็จรับเงินได้ทันที เมื่อลูกหนี้ได้ทำการจ่ายชำระหนี้มาแล้ว ก็จะต้องบันทึกรับชำระหนี้เพื่อตัดเอกสารลูกหนี้คงค้าง พร้อมกับลดยอดลูกหนี้คงค้างลงด้วย ในส่วนของการบันทึกรับชำระหนี้นี้ สามารถกำหนดอัตราค่าปรับล่าช้าได้ และโปรแกรมสามารถคำนวณค่าปรับล่าช้าให้อัตโนมัติ พร้อมกับลงบัญชีแยกประเภท ในส่วนของรายได้จากค่าปรับล่าช้าได้เช่นกัน โปรแกรมบัญชี Smile Account ได้เพิ่มโมดูลในการบันทึกตั้งลูกหนี้อื่น ๆ ด้วย เพื่อตั้งเป็นลูกหนี้คงค้าง ที่จะสามารถดึงมาทำการวางบิล และตัดยอดลูกหนี้ทีหลังได้ เหมือนกันกับลูกหนี้การค้า ในการสร้างเอกสารตั้งหนี้ลูกหนี้อื่น ๆ นี้ สามารถสร้างเอกสารล่วงหน้า 12 งวดได้อัตโนมัติ ในกรณีที่ต้องการ forecast กระแสเงินสดตามงวดการรับชำระหนี้